ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผมดูไบนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตีอาวุธกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตอนนี้คามุยได้เข้าสู่เฟสสองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตีอาวุธกันนะครับ อาวุธที่เราจะตีก็คือไม้เบสนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นเนาะทางดีๆมีไม่ขับ ตอนนี้ก็อยู่กับนาเดีย แล้วก็ลูกนาเดีย แล้วก็อยู่กับตะวันนะครับ
ทำไมรู้สึกขับรถดี
เอ้า
ผิดปกติ
เธอ
อะไร
ดูถูกกันฝีมือ
รู้สึกว่าฟองดูก็อยู่นี่นี่มั้ง
ดูถูกฝีมือขับรถเขาเหรอ
ไม่ได้ดูถูก เก็บของแป๊บ ตีเลยปะตีเลยไหมน่ะ
เออ ว่าจะตีเลย
ตีเลยดิ อยากตีบูบินด้วยโอ้ยอยู่ไหมเนี่ย
ตีเลยก็ไม่ถึงอะ
อยู่อยู่อยู่
จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะของหมดก่อนนะ
ไปไปไป
ตีต้องตี
เดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวเชียร์
มาทุกคนเรามาตีอาวุธกันดีกว่า
อ้าว ตีเลย
ตอนนี้เรา
เป้ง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 
ตีเลยเหรอ
ไกลเกินอ่ะ
ตีเลยนะ
ทำไมของโอ้โหมาเยอะจัง
โหยเชี่ยเงินแดงสอง
หรอ
ว่า
พันห้า
โคตรเยอะ
ยิงสัตว์อยู่ยิงสัตว์อยู่
เออ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
อุ้ยบูบินเปลี่ยนไหม
ต้องติด
เอ้า
น้ำยาด้วย
แล้วต้องติดแล้ว
เชียอะไรวะน่ะ
นี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ยพอดี
น้ำยา
มันบอกเห็นไม่เหมือนกัน
วิ่งเร็ว
โอ้ยเสียงดัง
โอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยดูไบ
เอา
เสียงดังฟังชัด
ถ้ามันตายอ่ะพากูไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะ
ติด ติด
กุญแจกุญแจอะไรอ่ะอ๋อกุญแจเสร็จคุณ
ติด
ไม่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 
โอ้ยเสียงดังฟังชัด เธอขอแลกหน่อย
โคตร
แป๊บนึงนะ
ขอ
ต้องติดแล้วแหละ
ขอลองของหน่อยได้ไหมอะใส่กุญแจมือ
ล่าสัตว์อยู่
โอ้โหเกิน
ล่าสัตว์อยู่
โอ้โห
เป้ง อืม
ติด ติด มา ไม่เบส เขาบอกกัน เขาบอกกันว่ามันตีติดง่ายขึ้น ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ มา มา อือหือ
อือหือ
ต่อ ต้องมาจังหวะนี้
บูบินเปื่อยเกิน
สเต็ป สเต็ปการจ้อง สเต็ปการจ้องกำลังสร้าง สเต็ปมาจากเซิร์ฟปีโป้ ยังไง
สองสามห้าใช่ปะ
โอ้ย ใช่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 ยังไง จังหวะนี้ยังไง ยังไงครับ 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 จ้องมองกำลังสร้าง ติด ต้องติ้งแล้ว ต้องติ้งแล้ว ยังไง ติ้ง ติ้ง อื้อหือ อะไรกันครับเนี่ย เรายังตีได้อยู่ จัดไป ต้องได้แล้ว จังหวะนี้ต้องได้แล้ว
มีทองแดงแท่งสักเอ่
ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
สักยี่สิบอันปะ
ต้องได้แล้วครับจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับ โอ้ย
ใช้กันอยู่นะซี
เสียงดังฟังชัด ยังไง ได้อีกทีหนึ่ง มา
ติดแล้วจังหวะนี้
เงินแดงจะหมดแล้ว
มีมีอยู่มีอยู่
ต้องติดแล้ว โอ้โหนี่ด้วย
ถ้าเราชนเราเก็บไม่ได้เว้ย
บุปิน
ไปเถอะปล่อยเถอะ
จัดไป
เนตรวงแหวนคืออะไรอ่ะ
เนี่ยแหวนมันก็คือของเนี่ยแหวนก็คือของตระกูลจิวะอ่าเอาดูเอาอ่ะเออ
ไม่น่าถาม
ไอแหวนนี่ป่ะโอเล่ลิงมั้ยใช่ป่ะ
เออ
เขาบอกไม่น่าถามเลย
เนี่ยแหวนของตระกูลจิวะ
เจ๊เอาปูนใส่ไฟเลย
หนึ่งแปดเจ็ด
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
หนึ่งแปดเจ็ดห้าพันอยากซื้อ
เอ้ย
โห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 
สองสามห้าสองสามห้า เอาเว้ยรัวๆเว้ยรัวๆเว้ยรัวๆเว้ยต้องติดแล้วจังหวะเนี้ย
แน่เลยใช่ปะ สวย
อืม
ให้ผมกิ๊บเปล่า
มันมันตีแตก
ยังยังก่อนนะครับ
ต้องติดแล้วต้องติดแล้ว
ตีอะไรกันนะบูปินอะไรอ่ะ
ตี
ตีไม้
ไม้
ไม้อะไรไม้พูนะ
ไม้เบส
ฮะ
โอ้ย
ไม่เหรอ ไม่ตีไม้พูอ่ะ
ภูมันใช้เยอะ
เออวะ นี่วงแหวนนะ
เอาไม้เบสให้รอดก่อนตอนนี้
มันก็เท่ากันนะแต่ว่า มันต้องใช้ในวงแหวน
ติดติดได้แล้ว
กุญแจนี่มันทำแบบ
รัวๆเลย
เอาเวลเวลต้องติดแล้วจังหวะนี้ เพชรเราจะหมดแล้วนี่หว่า
มีเพชรปะ เพชรยังไม่ได้โผล่อ่ะ
โอ้ย ไปจังหวะนี้ ติด
ตอนนี้พี่หมดตัดบทพี่ไปก่อนน้อง
ติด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  แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
แตกเฉยเลย
อุ้ยให้ผิดด้วยกูให้ผิดด้วยพี่ไว้ขอขึ้นหน่อยครับเลข
เลขเลยครับ
เลขหนึ่งสองเก้าสิบอันเลขเลขสิบอัน
คามุย
ขอบคุณครับ
เพชรเพชรไม่ต้องก็ได้เพชรเยอะเพชรเยอะ
มาพาไปตรงโน้นหน่อย
เพชรเลยนะเพชรยอม
พาไปตรงโน้นหน่อย
เพชรกัน
เจ็ดเลขแหละ
สามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ด
โอ้ยถ้าไม่ติดนี่โคตรเฮียเลยโดนโคตรเฮียเลย
เพิ่งรู้เหรอ
วันนั้นเฟิร์สกี่ทีนะ
ไม่ติดไม่ติด
กี่ถุงนะปูนอะ
มันจะไม่ติดจริงๆเหรอวะ
อย่างละร้อยห้าสิบป่ะวันนั้นอะ
ร้อยเขาตีเสร็จก่อนได้
มันจะไม่ติดจริงๆเหรอวะ
ของกูร้อยหนึ่งถ้าไม่ติดก็คือ โคตรเฮียเลย
วันนั้นสามสิบที
ใช่เหรอ
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
ติดอ่ะ
เอาควักดีเฮ้ยควักดีพี่ดู
ควักยังไงวะควักยังไงวะมันอยู่ไหนวะ
เอามาใส่เลขเอามาใส่เลข
เอามาใส่เลขเอามาใส่เลข
เย็ดลูกกูได้แล้ว
เอามาตีบูปินหน่อย
อ่ะกูอิจฉากูอิจฉาตอนนี้กูอิจฉา
มาตีบูปินหน่อย
พูด
เอาดึงเอาดึงเอาดึง กูได้แล้วกูได้แล้ว กูได้แล้วโว้ยกูได้แล้วโว้ยกูได้แล้ว เย่เย่ทุกคนตีติดแล้วครับทุกคนว้าว เออตีติดแล้วอ่ะ
แล้วก็ขอเหรียญ
ได้ได้ได้ ต้องติดแล้ว
มาแล้ว
พี่โจเรียกอะไรนะ
หนึ่งสองเก้า
ติ้ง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 เออแบบติ้งพร้อมกันอะไรเงี้ย
ไอ้จัดปุย จัดปุย
นี่
แหม
เออ
แตกไม่พักเลยสัตว์เอ้ย
เหล็กสี่สิบ ก็ทองคำยี่สิบ
ขอกูขอขอละกูขอละขอละ
ขอเหอะ
นี่พระเจ้าอยู่กับกับหน้ากูแล้วเนี่ยพระเจ้าอยู่กับหน้ากูแล้วเนี่ย
กูช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอก
เหี้ยใช่กูดิ
นะอันเนี้ย
เฮ้ย
ของใครอ่ะ
เออเธอติดแล้ว
มาสองคนติดสองคน
สวย
แม่ติดบูปินบูปินบูปิน
ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ ตีไม้เบสติดแล้วนะครับเนี่ย บอกแล้วว่าให้รอตีเฟสสองนะครับคือถ้าไปตีตอนที่เฟสสองยังไม่มาเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องเสียของอีกเท่าไหร่นะ แต่เราก็เนี่ยแหละเฟสสองมาเราก็ตีไม้เบสไปยี่สิบทีเท่านั้นนะครับถือว่าดวงดีอยู่นะบางคนเขาตีเป็นร้อยเลยนะนะครับก็ถือว่าเราดวงดีอยู่ นะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ตีติดแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ